บ้านหลังนี้เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางวาครับ แล้วก็เป็นแปลงหัวมุมนะครับ ตัวพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อย ตารางเมตรโดยประมาณนะครับ มีทั้งหมด ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ แล้วก็มีอีก หนึ่ง ห้องครัวนะครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในโซนของตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองราชบุรี จังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งเป็นโซนที่อยู่ใกล้กับตลาดศรีเมืองครับ เราห่างจากตลาดศรีเมืองเนี่ยก็เพียงแค่ หกร้อย เมตรเท่านั้น แล้วโซนนี้ยังเป็นโซนของศูนย์ใจกลางเมือง อำเภอเมืองราชบุรีอีกด้วยนะครับ ทั้งโรงพยาบาลนะครับ ทั้งห้างโรบินสันนะครับ อยู่ในรัศมีเพียงแค่ หนึ่งกิโลครึ่งเท่านั้น รวมไปถึงสนามกีฬาต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ตรงโซนเนี่ยต้องบอกได้เลยนะครับว่าเป็นโซนที่ดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่นี่ครับจะเป็นถนนเสือป่านะครับผม ซึ่งตอนเนี้ยผมอยู่ที่ซันเซิร์นวิลล่าครับผม และวันนี้จะพาทุกท่านเนี่ยมาชมกับบ้านหลังนี้ครับ ด้านหลังผมนั่นเอง ซึ่งบ้านหลังเนี่ยครับเป็นแปลงหัวมุมด้วยนะครับ เนื้อที่ หนึ่งร้อยเจ็ด ตารางวาครับ เป็นบ้านเดี่ยว สองชั้น ส่วนภายในตามเข้ามาดูเลยครับผม บริเวณด้านหน้าเนี่ยผมชอบในเรื่องของถนนนะ ตัวถนนเนี่ยน่าจะกว้างอยู่ราวประมาณสัก แปด เมตรได้นะครับ แล้วก็จะมีร่องระบายน้ำที่ทำไว้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นในเรื่องของสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยก็ถือว่าดี แล้วยิ่งเรื่องสาธารณูปการด้วยเนี่ยถือว่าครบถ้วนเลยทีเดียว เพราะว่าเราอยู่ใจกลางเมืองราชบุรีนะครับผม แล้วก็บริเวณด้านหน้าบ้านหลังนี้นะครับ เขามีปรับพื้นขึ้นมาสูงกว่าตัวเส้นถนนหลักหน้าบ้านอีกนะครับผม เราต้องบอกว่าตัวบ้านภายในเนี่ยเขาปูกระเบื้องเอาไว้ด้วยนะครับ บริเวณรอบๆ แล้วก็มีบางส่วนที่เป็นสวนด้วย ถือว่าสวยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ลองเข้ามาชมความสวยกันนะครับ ในส่วนแรกเลยจะเป็นส่วนของพื้นที่จอดรถนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถจอดรถใหญ่ๆได้ถึงสองคันเลยทีเดียวนะครับ แล้วผมชอบตัวโครงอาคารเขานะครับ ดูอย่างเสาตรงด้านนี้ครับ ทำออกมาเนี่ยดูแบบว่าโอ้โหมั่นคงและแข็งแรงมากเลยนะครับ แล้วก็บริเวณเดินรอบบ้านด้านข้างอีกนะครับผมในส่วนของตัวบ้านนะครับ เขาก็จะมีทางเข้าที่อยู่ตรงช่วงบริเวณทางด้านฝั่งขวามือของแปลงที่ดินของเรานะครับ ตรงด้านนี้ครับเขาจะทำเป็นเทอร์เรสเล็กๆเอาไว้นะครับ เผื่อเราเดินออกมานอกตัวบ้านแล้วก็มานั่งเล่นหน้าบ้านได้เลยนะครับ บริเวณรอบบ้านของเราเนี่ยเขาก็จะมีสไตล์เป็นแนวกำแพงที่ทำมาไว้ แต่ว่าเขาจะมีบางส่วนนะครับที่ทึบแล้วก็โปร่งสลับกันนะครับ เพื่อให้ลมพัดเข้าระบายมานะครับ แล้วก็จะมีส่วนของสวนครับที่อยู่บริเวณด้านข้างบ้านนี้นะครับ ตรงด้านเนี่ยจะเป็นสวนเล็กๆนะครับที่เราสามารถมาปรับแต่งได้ ปัจจุบันเนี่ยทุกท่านอาจจะมองดูว่าเอ๊ะสวนเนี่ยดูเหมือนมันยังไม่สมบูรณ์ ใช่ครับ มันยังไม่สมบูรณ์ เพราะเนื่องจากว่าเจ้าของเขาไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับ ณ ปัจจุบันนี้เขาไปอยู่ที่กรุงเทพแล้วไม่มีเวลาดูแลนะครับ ปัจจุบันเนี่ยสวนก็เลยจะไม่สมบูรณ์จะเป็นลักษณะสไตล์นี้ แต่ต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับ ถ้าเกิดเป็นบ้านในเมืองพื้นที่ ประมาณเนี่ยผมถือว่าเพียงพอแล้วนะครับอยากจะเอาแก้วเจ้าจอมมาลงนะครับอยากจะเอาไม้หอมมาลงนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลยนะครับผมนี่เลยอันนี้คือสวนบริเวณด้านข้างบ้านของเรานะครับเดินในสวนแล้วเดี๋ยวเราลองมาเดินในบ้านกันดูนะครับตามผมเข้ามาเลยครับ บ้านหลังนี้นะครับเขาก็จะทำพื้นยก step ขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะครับข้อดีของเขาเลยเนี่ยเวลาที่เรายกพื้นเป็น step มาใช่ไหมครับแล้วยิ่งอยู่ในตัวเมืองด้วยเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถรับลมได้นะครับเพราะว่าบ้านเราจะสูงขึ้นมาอีกนะครับผมแล้วก็บริเวณด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นประตูกระจกบานสไลด์นะครับตรงด้านเนี่ยเปิดความโปร่งนะครับเพื่อที่จะรับลมเข้ามาภายในบ้านนะครับในส่วนของตัวบ้านเนี่ยผมชอบในเรื่องของสไตล์การ
ตกแต่งของบ้านหลังนี้ครับคือเจ้าของเขาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของความดูแบบหรูหรานะครับก็จะเป็นผ้าม่านลักษณะของผ้าม่านสีทองแบบนี้นะครับแล้วก็มีผ้าม่านบังสายตาสีขาวๆที่เป็นพื้นรองนะครับตรงด้านนี้ก็จะเป็นผ้าม่านคู่นะครับ
แล้วก็รวมไปถึงโคมไฟนะครับอันเนี้ยไม่ได้มีแค่ชั้นนี้นะครับชั้นสองก็มีอีกด้วยแล้วเขาจะแบ่งเป็นสัดเป็นส่วนครับเนื่องจากว่าตรงบริเวณช่วงที่เรายืนอยู่เนี่ยเป็นช่วงของโถงใช่ไหมครับแล้วเป็นโถงที่กว้างและใหญ่มากๆครับเขาก็จะมีฉากกั้นเล็กๆตรงด้านนี้เอาไว้นะครับซึ่งฉากกั้นตรงด้านเนี่ยครับอันเนี้ยต้องบอกเลยนะครับว่าเหมาะสำหรับใครที่ชอบพวกงานอาร์ตทอยหรือว่าของสะสมนะครับตรงด้านเนี่ยคุณสามารถที่จะมาปรับปรุงเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าตรงส่วนเนี่ยเขาจะมีส่วนของผนังที่ built-in เอาไว้ให้แล้วส่วนหนึ่งนะครับมันก็จะแยกโซนจากส่วนของพื้นที่ห้องโถงกลางไปได้อีกนะครับแล้วตรงส่วนบริเวณนี้ที่เขากั้นไว้เนี่ยผมอยากจะบอกว่ามันมีส่วนที่เราสามารถเปิดผ้าม่านนะครับแล้วก็เปิดประตูตรงด้านเนี่ยออกไปยังสวนของเราได้เพิ่มมากขึ้นนะครับมาลองเปิดให้ดูเลยนี่ครับ อ่าตรงด้านนี้ครับ เพราะฉะนั้นคือส่วนเนี่ยถ้าเกิดเรามาดูแลให้สมบูรณ์นะครับรับรองว่าเจริญหูเจริญตาแน่นอนครับตรงนั้นเนี่ยจะเขียวชอุ่มแล้วก็นั่งทำงานตรงด้านนี้มองออกไปนะครับบรรยากาศจะฟินมากเลยนะครับอันนี้ก็คือส่วนบริเวณของโถงกลางนะครับด้านล่างเนี่ยคือเขาออกแบบมาไว้สำหรับเผื่อบ้านหลังไหนที่มีผู้สูงอายุนะครับเขาจะมีห้องนอนที่อยู่ด้านล่างหนึ่งห้องนะครับแต่ว่าวันนี้ผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่าประตูล็อกอยู่นะครับแต่ว่าห้องอื่นเนี่ยเปิดได้หมดเลยนะครับอันเนี้ยเผอิญไว้ปิดเหอล็อกแล้วไม่มีกุญแจนะครับแต่ลองเข้ามาดูห้องนี้จะมีพื้นที่ใช้สอยอยู่ราวประมาณสิบหกตารางเมตรนะครับถัดมานะครับ ไปส่วนของด้านหลังบ้านคือบ้านหลังเนี่ยเขาจะมีการต่อเติมเข้ามานะครับแล้วก็ตรงด้านเนี่ยเขาก็จะมีประตูปิดเอาไว้นะครับซึ่งด้านหลังที่เขาต่อเติมมาเนี่ยจะเป็นส่วนของห้องครัวครับ แบบนี้เลย ต้องบอกว่าห้องครัวเนี่ยครับ ใหญ่มากนะครับพื้นที่ใช้สอยห้องครัวเนี่ยคร่าวๆนะครับน่าจะอยู่ราวๆประมาณสิบห้าตารางเมตรได้นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะของแนวยาวแบบนี้นะครับตรงด้านเนี่ยครับจะเป็นเคาน์เตอร์ปูนนะครับมีซิงค์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีตู้ที่คุณสามารถที่จะมาใช้ชีวิตในพื้นที่ส่วนครัวได้เลยนะครับพวกเตาพวกฮูดระบายควันอย่างเงี้ยครับเขามีให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัดไปได้นะครับเราไม่ต้องซื้อเพิ่มนะครับเราก็จะมีประตูด้านนี้ที่ออกไปยังสวนได้ด้วยนะครับผมแล้วแถมนะครับบริเวณ ด้านหลังเนี่ยด้วยทรงที่เขาเป็นครัวทรงยาวนะครับเขาจะมีหน้าต่างนะครับเอาไว้สำหรับการระบายลมเนี่ยตลอดยาวทั้งแนวเลยนะครับซึ่งประตูที่ออกด้านหลังเนี่ยไม่ได้ออกแค่ด้านเดียวได้ออกทางด้านฝั่งนี้ก็ได้นะครับผมแล้วก็ในส่วนข้างล่างที่เราเดินมาเมื่อกี้มีห้องโถงมีห้องนอนมีห้องครัวแล้วนะครับอันนี้คือห้องน้ำครับอ่าห้องน้ำก็จะมาอยู่โซนด้านหลังเลยนะครับ นี่เป็นลักษณะประมาณนี้เลยผมชอบในการตกแต่งของเขานะครับที่แยกโซนเปียกและโซนแห้งเอาไว้นะครับโดยการที่โซนเปียกเนี่ยเขาจะเพิ่มมานะครับเป็นตู้กระจกแบบนี้นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเวลาที่เราอาบน้ำเนี่ยน้ำก็จะไม่กระเด็นออกมานะครับก็จะแห้งอยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียวนะครับแล้วห้องน้ำเนี่ยให้มาเนี่ยอยู่ราวประมาณหกตารางเมตรถือว่าใหญ่มากเลยนะครับ นี่คือพื้นที่ใช้สอยทั้งหมดของบริเวณโซนด้านล่างของบ้านหลังนี้นะครับเนื้อที่สองชั้นนะครับข้างล่างเนี่ยก็เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะครับส่วนเด็กๆนะครับหรือว่าวัยหนุ่มเนี่ยเดี๋ยวเราขึ้นไปดูบนชั้นบนกันต่อนะครับตามผมมาเลยครับ ในส่วนของบริเวณด้านบันไดเนี่ยต้องบอกว่าเขาแยกส่วนตรงด้านนี้มานะเพราะว่าปกติแล้วอะเวลาที่เราเห็นบันไดขึ้นไปอะมันจะเป็นบันไดแบบแคบๆใช่ไหมครับแต่เนี่ยเขาเว้นช่องไว้สำหรับช่องของบันไดโดยตรงเลยเพราะว่ามันจะมีเรื่องของการเดินวนขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็ตรงพื้นที่ส่วนเนี่ยพื้นที่ใต้ห้องบันไดเนี่ยยังว่างอยู่ถ้าเกิดลูกค้ามาปรับปรุงเพิ่มเติมใส่ชั้นเข้าไปนะครับ built-in เข้าไปตรงด้านเนี่ยเป็นสามารถใช้เป็นส่วนที่เก็บของสะสมได้หรือว่าของอะไรก็ตามแต่หนังสือพื้นที่ตรงด้านนี้ได้เลยนะครับทำเป็นลักษณะของพื้นที่ อ่านหนังสือตรงบริเวณส่วนนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยนะครับแล้วก็บริเวณของบันไดครับต้องบอกว่าบันไดเนี่ยเขาให้มากว้างจริงๆเฉพาะตัวบันไดเนี่ยเวลาที่คุณขึ้นมาเนี่ยมันกว้างอยู่ราวเมตรครึ่งเมตรครึ่งเนี่ยผมถือว่ากว้างมากพอเลยคนเดินสวนกันได้สบายๆไม่อึดอัดแล้วแถมนะครับในส่วนตรงด้านเนี่ยมันเป็นส่วนที่อยู่ตรงช่วงบริเวณข้างบ้านด้านหนึ่งไปเลยเพราะฉะนั้นคือในเรื่องของเพดานเนี่ยมันจะ double volume ขึ้นไปนะครับเพราะว่าบ้านหลังเนี่ยเป็นบ้านสองชั้นใช่ไหมครับเวลาที่เราเดินเข้ามาเนี่ยต้องบอกว่ามันรู้สึกว่ามันมันสบายตาแล้วก็มันดูโอ่อ่ามากๆเลยด้วยความที่ทั้ง double volume ทั้งบันไดที่กว้าง หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีมากแล้วก็ขึ้นมาถึง บริเวณโซนของส่วนตรงกลางของชั้นบนนะครับจะเป็นพื้นที่ที่แยกไปหาห้องต่างๆบ้านหลังนี้นะครับชั้นบนเนี่ยจะมีทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับเราก็จะมีอยู่สองห้องน้ำเดี๋ยวผมจะพาไปดูทีละห้องกันเลยนะครับเดี๋ยวเราเข้าห้องไหนก่อนดีห้องนี้ดีกว่าไหมลองเชิญครับ มา ห้องนี้เป็นห้องซ้ายมือของตัวบ้านถ้าเราหันหน้าออกนอกตัวบ้านนะครับซึ่งห้องเนี่ยพื้นที่ใช้สอยเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สิบ หก ตารางเมตรนะครับผมแล้วห้องเนี่ยเขามีหน้าต่างอยู่สองด้านนะครับซึ่งอันเนี้ยด้านข้างหนึ่งเป็นหน้าต่างบานกระทุ้งนะครับแต่ส่วนด้านหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นลักษณะของประตูเลยดีกว่าไม่ใช่หน้าต่างละเพราะว่าบานมันใหญ่ขนาดนี้นะครับเราก็สามารถมองวิวออกไปหน้านอกบ้านได้ด้วยแล้วห้องเนี่ยเขามีการตกแต่งเล่นไฟเอาไว้ด้วยโคมไฟระย้าแบบนี้นะครับก็สวยงามเลยทีเดียวแถมยังมีแอร์แถมเอาไว้ให้ด้วยนะครับห้องนี้สามารถเลือกเข้ามาอยู่แค่มาเติมเฟอร์นิเจอร์ที่นอนเล็กๆน้อยๆก็ใช้ได้แล้วนะครับและในส่วนของบริเวณโซนที่หน้าบ้านของเรานะครับ เราเปิดหน้าต่างมาเนี่ยตรงด้านเนี่ยเราจะได้เห็นบรรยากาศของหมู่บ้านที่นี่นะครับอันนี้จะเป็นหมู่บ้านสรรเสริญวิลล่านะครับจะเห็นว่าบ้านแต่ละหลังครับก็จะเป็นลักษณะสไตล์ของบ้านสองชั้นนะครับแล้วตัวทรงหลังคาเนี่ยเป็นทรงหลังคาปั้นหยานะครับซึ่งเวลาที่เราอยู่เนี่ยมันดีในเรื่องของทั้งลมทั้งแดดทั้งฝนนะครับผมก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสไตล์เนี่ยผมแนะนำว่าให้ลองเข้ามาชมดูนะครับอันนี้คือห้องแรกของชั้นบนเดี๋ยวเราไปต่อนะครับกันในห้องที่สองครับห้องที่สองอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยครับเราเปิดประตูเข้ามา ปั๊บอ่า ห้องนี้นะครับก็เป็นหน้าต่างสองด้านอีกเช่นกันนะครับโดยที่ด้านหนึ่งจะเป็นด้านข้างบ้านที่ติดกับถนนแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะมองเห็นเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แล้วห้องนี้นะครับเขาก็จะมีห้องน้ำอยู่ในตัวด้วยนี่ถ้าเกิดว่าใครที่เป็นคนชอบห้องน้ำในตัวนะครับสามารถที่จะเลือกห้องนี้ได้เลยนะครับแล้วห้องน้ำเนี่ยก็มีความกว้างอยู่ราวประมาณสักหกตารางเมตรได้เลยนะครับมันสามารถเปิดประตูอีกด้านหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งไปได้นะครับ พอเราเปิดประตูอีกด้านอีกฝั่งหนึ่งมาก็จะมาทะลุกับห้องนี้เลยนะครับซึ่งห้องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องที่อยู่ทางบริเวณโซนด้านท้ายนะครับแต่ห้องเนี่ยต้องบอกว่ามีความกว้างเนี่ยอยู่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ตารางเมตรนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบสไตล์แบบคลาสสิกนะครับเขามีทั้งพัดลมและโคมไฟในตัวแล้วก็มีแอร์ไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยห้องเนี่ยจะเป็นห้องแบบแอบหวานนะครับก็จะดูได้จากสไตล์ของผ้าม่านนะครับผ้าม่านสองชั้นมีผ้ารองไว้ชั้นหนึ่งแล้วนะครับส่วนด้านนี้ก็จะเป็นลายดอกไม้ดอกกุหลาบนะครับอันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบโทนหวานๆนะครับเลือกห้องนี้ได้เลย เรามากันห้องที่สามแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราไปห้องที่สี่ของชั้นบนนี้ครับ ในส่วนของห้องที่สี่ชั้นบนนี้ครับจะอยู่ตรงบริเวณตรงนี้เลยนะครับใกล้กับบันไดลงนะครับถ้าเกิดว่าใครเลือกห้องเนี่ยในการเดินขึ้นเดินลงเนี่ยถือว่าสะดวกสบายมากๆแล้วก็ต้องบอกว่าห้องเนี่ยเป็นห้องที่มีความกว้างมากโดยส่วนตัวมองด้วยสายตานะครับน่าจะอยู่ราวประมาณสักสามสิบตารางเมตรนะครับผมสำหรับพื้นที่ห้องนี้นะครับแล้วห้องเนี่ยเขาก็จะมีการตกแต่งที่ดูแปลกตาไปนะครับดูจากโคมไฟได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแนวสไตล์ทันสมัยนิดนึงนะครับมีแอร์ให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ลายผ้าม่านเปลี่ยนไปเป็นลายผ้าม่านแบบลายดอกสีเข้มๆหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าอันนี้วัยรุ่นนะครับชอบเลือกอันนี้ได้เลยแถม ห้องเนี่ย ได้ หน้าต่างด้านหน้าหรือว่าประตูด้านหน้านะครับผมอ่ะเราเปิดออกมาเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นโซนระเบียงด้านหน้าบ้านนะครับแล้วต้องบอกว่าโซนระเบียงหน้าบ้านเนี่ยจะมุมคล้ายกับห้องแรกที่เราพาไปดูของชั้นบนนี้เลยนะครับซึ่งโซนด้านหน้าบ้านเนี่ยเวลาที่เราออกมาเนี่ยต้องบอกว่ายอมรับเลยนะครับว่าลมมันเย็นมากๆด้วยสไตล์ที่เป็นบ้านสองชั้นครับมันก็จะไม่มีใครมาบังลมเราใช่ไหมครับแล้วยิ่งเราอยู่แปลงหัวมุมแบบนี้ด้วยแล้วเนี่ยโหเย็นสบายครับอันนี้แล้วแต่เลือกเลยครับ และสุดท้ายนะครับ ของชั้นบนก็เป็นห้องน้ำอีกหนึ่งห้องซึ่งห้องน้ำนี้เป็นห้องน้ำรวมนะครับและห้องน้ำนี้ครับสไตล์การตกแต่งเนี่ยจะเหมือนกับชั้นล่างเลยนะครับก็จะมีแยกโซนเปียกโซนแห้งโดยที่เป็นสไตล์ลักษณะของตู้กระจกไว้อาบน้ำนะครับตรงด้านนี้ซึ่งพื้นที่ใช้สอยของห้องนี้นะครับก็จะอยู่ราวประมาณหกตารางเมตรครับต้องบอกว่าบ้านหลังนี้ครับดูดีมากนะครับโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยอยากให้คนที่สนใจอยากจะมีบ้านที่อยู่ในตัวเมืองราชบุรีอยู่ใกล้กับตลาดศรีเมืองนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าบ้านหลังเนี่ยห่างจากบ้านของตัวเองเท่าไหร่ครับลองเสิร์ชตลาดศรีเมืองได้เลยนะครับและสำหรับคนที่สนใจนะครับบ้านหลังนี้ครับมาในราคาหกล้านห้าแสนบาทพร้อมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นบ้านใจกลางเมืองราชบุรีนะครับภายในตกแต่งเอาไว้ให้โดยส่วนของผ้าม่านแล้วนะครับแล้วก็มีแอร์แถมให้นะครับส่วนในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเนี่ยลูกค้าสามารถที่จะมาหาซื้อแล้วก็เอาเข้ามาตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับผมและสำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อกับทางด้านทีมงานทำเลดีได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณขวัญหรือว่าคุณเจนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ใต้ล่างนี้นะครับผมอยากได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมสามารถติดต่อกับทีมงานได้เลยส่วนวันนี้ผมณัฐชนนท์ทำเลดีจากลาแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย